สวัสดีค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ถือเป็นหน่วยงานหลักที่ปฏิบัติภารกิจนำสันติสุขกลับคืนสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน ในการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น และรักษาความสงบคุ้มครองความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา และใช้แนวทางสันติวิธีภายใต้กฎหมายเดียวกัน โดยใช้การเมืองนำการทหารรุกเข้าสู่หมู่บ้าน ควบคู่กับการพัฒนาการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนและสังคม และการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการบูรณาการร่วมกันทั้งพลเรือน ตำรวจ ทหาร อย่างมีเอกภาพและมีประสิทธิภาพ เป้าหมายหลักคือให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ภายใต้ความหลากหลายทางศาสนาและวัฒนธรรม สวัสดีค่ะ